สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะกินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan นะจ๊ะเด้อ กาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ อ่า เว้าก็น้ำลายแตกออก <laughs> น้ำลายกระจายเลย อ่ะ คำพูดเรามีเวลาก็มาอันแวะ กินกาแฟเนาะค่ะเนาะกินกาแฟดื่มกาแฟจิบกาแฟเนาะค่ะแล้วจะน่ะเอิ้นกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสแดดออก อุ่นๆก็เฮอเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อผู้เลิเป็นไข้กะ เศร้า ไวๆค่ะ มาค่ะจิบกาแฟคุยกันแดดออก มีแหง อากาศเปลี่ยนแปลงเด้อค่ะทางเหนือเอ้ยนี่ ฝนตกแดดออกลมหนาวเบอร์ไม้ร่วง มีหมดค่ะ ยังบ่มีแต่หิมะลง อากาศเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงกันแต่ละมื้อนี่ก็ หลายฤดูค่ะ อากาศเย็นนะจ๊ะนะข้างนอกเนี่ย อากาศเย็นต้องใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนะคะ ถ้าว่าอันเสื้อบางๆก็โอ้ยเป็นไข้ละค่ะ เป็นไข้ก็หึงเนาะค่ะเนาะหลายมื้อเพียนน่ะเซา เอ้ยนี่เต็กสิพอบ่บ่พยายามบ่เป็นเด้อค่ะ เพราะว่าร่างกายเราบ่ค่อยแข็งแรง เนื้อไปกินแต่ยานี่ก็บ่ไหวเนาะค่ะเนาะต้องพยายาม ดูแลตัวเองสุดยอดเลยค่ะเอ้ยก็ได้ เป็นตามวัยเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน อันบรรยากาศข้างนอกก็ค่ำอากาศแบบนี้ก็สดชื่นค่ะอันต้นไม้บางต้นก็เป็นหัวโล้นเหลือแต่กิ่ง บ่มีฮอดเบอ บางต้นก็เป็น หมดทั้งต้นก็เป็นสีเหลืองงามตาไปอีกแบบค่ะ เหลืองอ่อนเหลืองแก่เหลืองอันแบบอัน มันเอิ้นว่าสิเหลืองแบบเบิดตองแห้งเนาะค่ะเนาะเหลืองไฟไหม้นะคะเหลืองที่มันแห้งๆอะนะคะมีหมดนำอันลานหินเหือนเอ้ยนี่ก็เต็มค่ะเป็นสีทองค่ะ เป็นทองคำ เอ้าแต่พันเป็นมืดๆบัดนี้เอ้า เบิ่งแม่ หั่น แสงเด้อค่ะแสงแดด อืม เอาแบบบานๆนะคะเนาะแสงแดดรับเข้าไปนะมัน ก้อนเมฆแดอันยอดเบอร์อันยอดต้นไม้แดเนาะค่ะเนาะ เอาแบบธรรมชาติค่ะ หาเรื่องมาเม้าท์มอยจนก้อนกาแฟน่ะหมดถ้วยแม่นบ่ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยก็เก็บอันถ้วยจานออกจากเครื่องล้างจานค่ะ แล้ว <laughs> แล้วก็ต้มกาแฟเนาะค่ะเนาะก็เลยมานั่งจิบจิบกาแฟกัน บายเบิ่งเบอร์ไม้อันปลิวมาตามลม เบอร์ไม้อันหล่นออกจากต้นนี่ก็เหมือนกับชีวิตคนเนาะค่ะเนาะเอ้ยมานั่งเบิ่ง หลังหลังโตอันหลังเบอร์ก็ ยังจับอยู่แข็งแข็งแรงว่างั้นน่ะไป หลังเบอร์ก็ลมพัดกระโชกมาก็ล่วงไปอันตามกาลและเวลาเนาะค่ะเนาะ ไม่มีอะไรแน่นอนแม่นบ่ค่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะเว้ากันมันง่ายๆ อย่านึกว่าอันทุกอย่างน่ะอันมั่นคงหรือว่าอย่า น่ะคือเฮาอันนั้นบ่เนาะค่ะเนาะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไปตามกาลเวลาเนาะค่ะเนาะ สมัยปัจจุบันก็ถ้าว่าปรับตัวเข้ากับโลกปัจจุบันกันอันสมเป็นปัจจุบันก็ไปรอดเนาะค่ะเนาะถ้าปรับตัวบ่เข้าก็ไปบ่รอดเด้อค่ะก็มีปัญหาแม่นบ่คะ ก็เห็นมาเยอะแล้วค่ะเนาะเนาะ แต่ก่อนเงินนั้นเบิ่งกันง่ายๆแต่ก่อนเงินนั้นคนผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเนาะบ่มีเงินเดือนเดี๋ยวนี้ก็ทั่วโลกก็ คนอายุเท่านั้นเท่านี้ก็มีเงินเดือนให้กินทางรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ แต่บางคนก็ไปบ่รอดค่ะเอาตัวบ่รอด เพราะปรับตัวบ่ได้หรือไม่บางคนก็ การใช้จ่ายบ่เบิ่งเนาะค่ะเนาะไปอย่างอื่นซะหรือไม่ก็ ของที่ตัวเองมีเพิ่นไปเฮอคนอื่นไปเฮอคนอื่นถือบัตรถือตือซาสิก็มีเยอะแยะนะคะก็มีเยอะ คนเฮามัน ปรับสภาพตัวเองบ่ได้เนาะค่ะเนาะบางทีก็ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์แม่นบ่คะ แต่ว่าถ้าปรับได้ก็เงินจำนวนเท่านั้นต่อเดือนเพิ่นก็สามารถที่จะอยู่ได้ลางคนก็มีเงินฮอดเงินเก็บค่ะไว้มานั่งเบิ่งมันเป็นที่ส่วนตัวของบุคคลเนาะค่ะเนาะเอ้ยแฮ่งไซให้ฟังค่ะเพราะบางทีเราได้เงิน อัน ลางเทื่อเพิ่นได้เงินนะแบบหั้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะคนเรามันเว้าหลายอย่างเอ้ยว่ามันเป็นที่ตัวบุคคลเนาะค่ะ เงินนี่ก็ถ้าว่าเรารู้จักใช้เนาะค่ะเนาะถ้าว่าเงินเดือนของอันถ้าว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่แถวอันคนบ้านนอกบ้านนาว่างั้นน่ะปะ บ้านก็บ่ได้เช่าเนาะค่ะเนาะข้าวก็มีอยู่นำเล้าว่างั้นน่ะปะ ก็เจ็บป่วยก็ไปหาทางรัฐบาลเพิ่นก็มีบัตรเธอเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้เสียเว้นแต่เราน่ะไปอย่างอื่น ก็จั่งได้เสียเพิ่มเติมแม่นบ่คะ บ้านเราเพิ่นก็ดูแลอย่างดีนะคะตั้งตั้งแต่ฟันตาเนาะค่ะเนาะการเจ็บป่วยทุกอย่างแต่ว่าบางคนก็ นัดหมอเพิ่นอันเฮอไปทำเพิ่นบ่ไปทำซะสิค่ะเอาเงินไปอย่างอื่นซะเนาะค่ะเนาะก็บ่มีเงินไปเสียเพิ่นว่างั้นเถอะปะบางทีเพิ่นเฮอทำฟรีก็บ่ไปแต่ว่ามาบ่นเนาะค่ะเนาะมาบ่นแล้วก็เป็นภาระคนอื่นก็มีเยอะแยะเอ้ยไปเอ้ยไปเห็นแล้วเอ้ยก็เลยว่าอ๋อคนเฮานี่มันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะมันก็บ่บ่ว่าเพิ่นดอกค่ะบ่มีเพิ่นอันมันก็บ่มีเพิ่นดีคนเพิ่นดอกค่ะมันก็ดีอย่างเสียอย่างหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะแต่บางทีหลักๆในการครองเรือนนี่ก็ถ้าเฮาบ่ใส่ใจก็ไปบ่รอดเด้อค่ะมันต้องใส่ใจเนาะค่ะเนาะต้องใส่ใจตัวเองต้องใส่ใจรอบข้างไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่แม่นบ่ค่ะถ้าน่ะบ่ใส่ใจเลยให้คนอื่นมาดูแลนี่มันเอ้ยว่ามันยากๆอยู่ค่ะมันหมดสมัยเลยว่าเอ้ยตุ๊กตาว่าหมดเวลาที่ว่าจุดนั้นมันน่ะอันนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเฮายังดูแลตัวเองได้นี่เฮาต้องทำแม่นบ่ค่ะถ้าว่าเว้นแต่เฮาน่ะอันล้มหมอนนอนเสื่อดูแลตัวเองบ่ได้อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเฮาดูแลตัวเองได้ไปเป็นมาเป็นนี่มีความคิดอยู่เนอะว่าต้องทำทำดีกว่าค่ะทำต้องดูแลตัวเองที่เอ้ยเว้านี่อือหือเบิ่งแม่ค่ะนั่งเบิ่งอันเบอร์ไม้ร่วงออกจากอันกิ่งไม้ลามไปหมดนะคะอ่ะก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะมันเป็นการอันเว้าการเว้าแบบง่ายๆสบายๆภาษาบ้านๆบ่ได้เป็นคำมันยากว่างั้นเถอะปะแบบพื้นๆเนาะค่ะเนาะบางทีก็คุยกันแบบนี้มันก็ม่วนไปอีกแบบเลยค่ะบ่ต้องมานักสมองว่าว่ามันต้องเจอกันมาทุกครอบครัวทุกคนล่ะค่ะของแบบนี้เนาะค่ะเนาะการใช้จ่ายเนาะค่ะเนาะญาติพี่น้องแม่นบ่ค่ะหลายอย่างลูกหลานเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะอยู่ก็เหลือก็คือกันหมดเลยบ้านแต่ว่าถ้าเฮารู้จักใช้รู้รู้จักแบ่งปันรู้จักเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ก็มันก็ไปรอดเนาะค่ะเนาะรู้จักอันพอเพียงเนาะค่ะเนาะการใช้จ่ายให้พอเพียงถ้าบ่บ่พอเพียงรายจ่ายสูงกว่ารายรับนี่ก็เจ๊งอย่างเดียวค่ะแม่นบ่เจ๊งอย่างเดียวรายจ่ายสูงกว่ารายรับนี่ก็เจ๊งอย่างเดียวค่ะทางบ้านเอ้ยอยู่นี่ก็ทางยุโรปนี่ก็บริษัทใหญ่ๆก็เจ๊งไปเยอะเลยค่ะอาทิตย์นี้ก็บริษัทอยู่มาร้อยกว่าปีเนาะค่ะเนาะปิดฉากโดยอันปริยายเพราะรายรายรับอ่ารายจ่ายสูงกว่ารายรับมีปมด้วยค่ะบ่แม่นเว้าอันไปทุกทีบเด้อเอ้ยก็ได้บ่แม่นว่าเอ้ยแต่ว่าเอ้ยบ่ได้ไปคิดดอกค่ะของพวกนี้เพราะว่ามันแวบเข้ามานำหัวสมองเอ้ยแฮ่งเว้าให้ฟังแต่ว่ารายจ่ายสูงกว่ารายรับแม้แต่เงินจ่ายพนักงานยังบ่มีเนาะค่ะเนาะบริษัทอยู่มาเป็นเท่าเลยเป็นร้อยๆปีวันไหนเจ๊งเจ๊งเอาคราวเดียวค่ะเจ๊งแล้วก็แต่ว่าทางนี้ก็ดีอยู่เพราะว่าพนักงานเพิ่นมีอันองค์กรนั้นรับผิดชอบเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบริษัทเจ๊งค่ะไม่เหลืออะไรเลยเจ๊งทุกอย่างก็คือเปิดขายถูกเนาะค่ะลดราคาผู้ใดอยากได้ก็ไปเอาอันนี้ก็ปิดแล้วล่ะค่ะเอ้ยก็ดีไปเอาถ้วยอันถ้วยกาแฟถ้วยกาแฟนี่เอ้ยก็ไปเอาแต่ว่าตอนนั้นเอ้ยไปเอาเพิ่นยังบ่ได้เจ๊งเด้อค่ะเพิ่นยังขายอัน ไปซื้อถ้วยกาแฟนั้นไปพอดีไปเจอถูกใจแล้วเอามาค่ะ ก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นน่ะเจ๊งบัดนี้มาอันอาทิตย์นี้เลิศเป็นทางการค่ะออกข่าวใหญ่เลยนำเงินข่าวอันอยู่นำเมืองเอ้ยนี่ เจ๊ง พนักงาน สามพัน กว่าคนค่ะ โละหมดเลย แล้วก็บริษัทที่ว่าอันมีสาขาย่อยหลายสาขาเนาะค่ะทั่วเมืองทั่วประเทศก็ปิดฉากลงค่ะ เป็นร้อยกว่าปีแล้วค่ะอยู่มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะค่ะเนาะคำพูดเหลือมาอันเมืองนี้ก็บริษัทนี้มันสิขึ้นชื่อมาคนรู้จักหมดทั่วเมืองว่างั้นเถอะค่ะทั่วเมืองทั่วโลกเลยค่ะเพราะว่าบางปีก่อนๆก็ดาราดังมันก็มาทำโฆษณาเฮือเนาะค่ะเนาะดาราดังของอันชื่อเสดซาร่าบ่ค่ะอันที่ว่าอันที่เพิ่นเป็นแม่หญิงอันของอันอเมริกาฮอลลีวูดนะคะแล้วก็มาทำโฆษณาเฮือก็หลายปีที่แล้วแล้วเด้อค่ะอันนี้มันก็ละยาวนานมาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่บ่ได้ค่ะเจ๊งก็เพิ่นน่ะไปคิดว่าน่ะเจ๊งเนาะค่ะเนาะเอ้ยตุ๊กตาบ่เคยคิดค่ะอันนี้ที่ที่มาอยู่นี่เป็นเทื่อที่สองของนำช่วงเวลาที่เอ้ยมาอยู่อันเมืองนี้เนาะค่ะเนาะอยู่ประเทศนี้บริษัทแรกค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะที่เอ้ยเนี่ยค่ะนี่ถ้วยกาแฟนี่มาจากบริษัทเนี่ยค่ะมักหลายเอ้ยหันชอบมันสิเป็นอันเดอะมอลล์ใหญ่นะคะมีทุกจังหวัดเลยไปนี่ขึ้นชื่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะเจ๊งเพราะว่าระบบการบริหารผิดพลาดเลยว่ารายจ่ายรายจ่ายสูงกว่ารายรับไปบ่รอดค่ะอันนี้ก็เจ๊งมานานแล้วนะคะหลายปีแล้วนี่ค่ะแต่ว่าเอ้ยของเงินเอ้ยชอบไปเดินเนาะค่ะเพราะว่านำนำร้านมันก็คือเมืองไทยเนี่ยค่ะมันตั้งแต่อาหารการกินทุกอย่างอันของใช้ในบ้านเนาะค่ะเนาะเป็นมีทุกอย่างมีทุกแผนกว่างั้นเถอะปะจนนั้นมันเป็นอันเดอะมอลล์ใหญ่เนาะค่ะเนาะมีทุกกันมีทุกที่แล้วก็มีชื่อเอ้ยมันชอบไปเดินแล้วมันเดินแล้วเป็นมื้อๆสิค่ะอันเมื่อยเราก็ไปนั่งกินไปนั่งจิบกาแฟกาแฟสินี่ค่ะมันเป็นร้านใหญ่เจ๊งค่ะเจ๊งคือบ่ได้คิดเลยมีหมดเสื้อผ้านี่เอารุ่นเลยจากถูกถึงจากถูกถึงแพงจากแพงถึงถูกเนาะค่ะเนาะลดราคาบ่ลดราคาทุกอย่างมีหมดซื้อได้หมดทุกอย่างค่ะไม่มีก็อันนั้นก็เป็นเมื่อก่อนก็เป็นดราม่าเลยค่ะอยู่ในเมืองประเทศอายุนี่ก็เพราะว่าคนทำงานหลายอันก็หมดบริหารรายจ่ายสูงกว่ารายรับไปบ่รอดค่ะก็ยาวมานานหลายปีแล้วนี่เพิ่งมาเจออันบ่แล้วก็เบิ่งถ้วยกาแฟเอ้ยเอาเบิ่งเนาะค่ะนะอืมพอดีวางอยู่นี่อันนี้ของเอ้ยของแฟนเอ้ยมันกินแล้วพันเลยออกไปอันหาหมูพันนี่ค่ะถ้วยนี่ค่ะอันนี้ก็ถ้วยอันบริษัทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วค่ะร้อยเท่าเหลือก็บ่ได้เบิ่งฮู้จักอยู่แต่ว่าบ่แน่ใจแต่ว่าบ่เว้าดอกค่ะจังว่าเว้าผิดมันมันมีคนมาคอมเพลนเนาะค่ะเนาะเฮาบ่รู้จริงบ่เว้าแม่นบ่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> เอ้ยก็คิดอยากหัวขำค่ะ อันนี้ร้อยยี่สิบห้าปีก็เจ๊ง อันนี้ก็ร้อยกว่าปีก็เจ๊งคือกันค่ะ ไปเอามาสิบหกเบอร์ถ้วยนี่ถ้วยแต่ว่ามันมีอยู่สี่สีเคยเอามา ตอนที่เอ้ยไปซื้อนั้นยังบ่ได้เจ๊งค่ะ ราคาอันราคาเต็มพันสามสีอันราคาเต็ม ราคาถูกพันเป็นสีอันสีอิฐนะคะสีอิฐพันลดราคาเฮ้ยก็เลยเอามาอันสี่สีสิบหกเบอร์ เพราะว่าเอ้ยโละถ้วยเก่าไปเนาะค่ะเนาะถ้วยเก่ามันเป็นสีเป็นแก้วมันมีขีดมีแต่อันบางอย่างเสียค่ะเอ้ยก็ทิ่มไปแล้วก็บางอย่างถ้ามันยังดีอยู่ก็เก็บไว้เอ็นนั้นเอ็นนี้แล้วเธอก็เอามาดื่มกันค่ะเพราะว่ามันยังหลังหลังเบอร์ก็บ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะเพราะมันอยู่ข้างหลังเฮาก็พี่เฮานะหมุนขึ้นมาสิค่ะก็นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความทรงจำเนาะค่ะเนาะอ่ะก็บ่ว่ากันวันนี้ก็ร้านก็ปิดแล้วเด้อค่ะนี่ร้านปิดแล้วไม่มีเปิดแล้วค่ะ ก็เห็นได้เห็นข่าวว่าบางบางที่ก็สิอาจจะมีคนนั้นเพิ่นก็กำลังนะคือคนมาซื้อนั่นแฟรนไชส์เนาะค่ะเนาะคือว่าอันนั้นก็คืออันเปิด แต่ว่ามันก็บ่มีหรอกค่ะเพราะว่า official ร้านของเพิ่นมันมันหมดมันหมดไปแล้วคนก็เสียดายเยอะแล้วค่ะยิ่งคนรุ่นนั้นรุ่นเดอะเนาะค่ะเนาะไปซื้อเพราะมันสะดวกมันมีหมดทุกอย่างเส้นค่ะ แต่ว่ารุ่นอันคนสมัยปัจจุบันนี่เพิ่นสั่งอันออนไลน์เนาะค่ะเนาะออนไลน์มันก็มีหมดแล้วค่ะ มันก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นแบบเอยนี่เพิ่นเอยเพิ่นอยากเห็นเนาะค่ะเนาะอยากเห็นอุปกรณ์อยากไปจับสิค่ะ คือซื้อเสื้อพอกเสื้อผ้าคือกันซื้ออันพวกของอันใช้นำเฮือนคือกัน คือบางอย่างเอ้ยก็สั่งออนไลน์เด้อค่ะบ่แม่นว่าเอ้ยน่ะบ่ทำแต่ว่าอันบางอย่างเอ้ยต้องไปเห็นเห็นก่อนเห็นน้ำตาตัวเองว่ามันเป็นแบบเลอ material ที่ใช้นี่เป็นสิเหลอชอบบ่สิมันจับแล้วเหมาะมือบ่สิค่ะเอ้ยมันเป็นคนแบบนั้นก็ทั้งสองถ้วยแล้วก็เหลือไว้แค่ความทรงจำค่ะ <laughs> ก็ขำดีนะคะ ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะการบริหารก็บางทีก็ถ้ามันหลุดมันมันมันพันเอิ้นบ้านพันบ้านบ้านเอิ้นพันเสียมันจะเลี้ยวเนาะค่ะเนาะมันมันบ่ไปตรงที่เฮาตรงเป้ามันจะเลี้ยวไปทางซ้ายจะเลี้ยวไปทางขวาสิค่ะนะมันก็เลยอันเป็นการขาดทุนเนาะค่ะเนาะขาดทุนแล้วก็รายจ่ายสูง รายจ่ายสูงรายรับพันน้อยลงสิค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเด้อค่ะเด้ออันผู้เลยเอ็ดหันเอ็ดนี่ก็อย่าว่ามันน่ะเป็นไปบ่ได้เด้อค่ะเป็นไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ บางบางอย่างเฮาเห็นพันพันขายขายไปนี่มันก็น่ะได้เพราะว่ารวยเป็นล้านๆก็มีเด้อค่ะ มันเป็นแบบนี้เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะทุกอย่างมันทุกอย่างมันเป็นไปได้เทคนิคการค้าการขายของแต่ละคนว่างั้นเด้อปะอันนี้มันเป็นบริษัทใหญ่เนาะค่ะสงสัยเนี่ยไปบริหารอย่างอื่นที่ว่ามัน ระบบบริหารบ่ตรงสเปกของสมัยใหม่มันก็เลยอันล้มละลายเนาะค่ะเนาะเอ้ยแฮ่งเว้าเอ้ยแฮ่งเว้าดอกค่ะเพราะว่าเอ้ยก็บ่ได้ไปเป็นนักอันธุรกงธุรกิจตะเลยแต่ว่าเอ้ยเป็นแม่บ้านธรรมดาแต่เอ้ยเอ้ย Tutaphafan มีความสนใจพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเอ้ยชอบเบิ่งนั้นเบิ่งนี้ อันนี้มันก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นทั่วโลกแหละค่ะเพราะบริษัทใหญ่ๆก็เจ๊งก็เยอะ หลังบริษัทก็เจ้าของบริษัท เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไปทำสิ่งที่บ่ดีไว้คือของอังกฤษเนาะค่ะเนาะก็เป็นของมีชื่อเสียงแม่นบ่ค่ะบริษัทใหญ่ บริษัทเพิ่นยังอยู่แต่ว่าเจ้าของอันเสียชีวิตไปแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าไปทำบ่ดีไว้อัน มันก็เลยมีข่าวเป็นข่าวเป็นตือกันมันนึงตึงหนังเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันดอกอันนั้นก็ มันก็อีกกรณีหนึ่งอันนั้นอันนั้นสำหรับคนมีกะตังว่างั้นเด้อเพิ่นจ่ายได้แต่ว่า ก็เพื่อน่ะเอาอันชื่อเสียงคืนนี้ก็เยอะเด้อค่ะเพราะว่าก็ยังเป็นเรื่องกันอยู่เนาะค่ะเนาะทางแถวอังกฤษ บริษัทใหญ่เลยค่ะขึ้นชื่อเลยเจ้าของเสียชีวิตแต่ว่าไปอัน ทำกับแม่หญิงไว้บ่คักว่าหั่นเด้อปะ ก็เอ้ยบ่ได้เอ่ยชื่อนะคะแต่คิดว่าทุกคนก็คงจะรู้ดี ถ้าว่าตามข่าวเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเฮาอันอันนั้นมันมีออกอยู่สินะคะ ก็เป็นคนมีชื่อเสียงแต่ว่าอัน ทำไว้บ่คักก็เลยก็ผลสุดท้ายก็ ครอบครัวต้องมาแก้เนาะค่ะเนาะต้องมาอันรื้อเรื่องคนไปอัน ร้องเรียนว่างั้นแต่ว่าต้องมาเสียค่านั้นค่านี้อีกเยอะแยะเลยค่ะก็ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำแบบบริสุทธิ์เด้อค่ะเด้อค้าขายก็บ่บริสุทธิ์คบกันก็คือมันมีบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะอย่าไปอัน อย่าไปทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ดีเนาะค่ะเนาะเพราะผลสุดท้ายมันก็เวียนมาหาคือเก่าค่ะ อะไรที่บ่ดีมัน เอาแต่ละปิดไว้มันก็บ่หมดเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นว่าสิได้คำพังเพยไทยๆนะคะ เอาใบบัวปิดก็ไม่มิดบ่ค่ะอันแต่เอ้ยก็ลืมหมดแล้วอืมเป็นเด้อค่ะอันนี้ก็อย่านึกว่ามันน่ะบ่ ไปเอ็ดแต่ว่าเราหยังบ่บ่เป็นนี่บ่ได้เด้อค่ะมันเกิดขึ้นได้แล้วมันถ้าเกิดดวงสวยก็ มันก็ขุดขุดขึ้นไปเข้าไปหมดเนาะค่ะเนาะเจาะไปให้ลึกแม่นบ่ค่ะถึงถึงใจกลางเลยเดี๋ยวนี้ยิ่งว่าโลกสังคมมีเดียนี่มันเจาะลึกเด้อค่ะทุกอย่างนี่อย่าคิดว่ามันน่ะบ่เจอเจอค่ะเพราะฉะนั้นก็ ทำแต่ความดีเนาะค่ะเนาะทำแล้วสบายใจทั้งทั้งคนดูทั้งคนอยู่ว่างั้นเถอะปะ อืม ทั้งคนดูทั้งคนทำค่ะเอ้ากาแฟก็หมดแล้วค่ะนี่ จักเว้าเตอเด้อค่ะถ้าอย่าถามเอ่ยเด้อค่ะนะเพราะว่าลืม <laughs> ตามสไตล์เอ้ยคือเก่าเอ้ย Tutaphafan ม่วนๆพาคลิปกินกาแฟค่ะกินกาแฟ อันอากาศก็ตอนนี้กำลังเป็นแดดออกค่ะแต่เมื่อกี้ก็เป็นฝนตกนะคะฝนตกก็เป็นอีกบรรยากาศนึงก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะอ่าเว้าไปเว้ามา มันหึงเด้อค่ะอันนี้อย่าว่ามันบ่หึงเด้อมันหึงแล้วอะเซาเนาะค่ะเนาะเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อที่มา เข้ามาทักทายเอ้ยก็คือมีแต่ความสุขความโชคดีนำชีวิตค่ะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปด้วยจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ